จังหวัดราชบุรี ต่างด้าวขับรถเก๋งเสียหลักชนประสานงากับรถปิกอัพ หนึ่ง เจ็บ หก เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกา วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกณัฐพล เพียรพิทักษ์ ร้อยเวรสภ.เมืองราชบุรี ได้รับแจ้งเหตุ รถเก๋งชนประสานงากับรถปิกอัพ มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย เหตุเกิดที่บริเวณถนนเลียบคลองชลประทานหมู่ สาม ตำบลดอนแร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบ พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลราชบุรี และเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลราชบุรี ในที่เกิดเหตุพบรถปิกอัพยี่ห้ออีซูซุ สี่ประตูสีฟ้า หมายเลขทะเบียนสเสือนอหนู ห้าหกสี่ กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้าข้างขวาพังยับเยิน ท้ายรถตกไปในพงหญ้าข้างทาง ซึ่งรถคันนี้มีนายทักษิณ เสาธงอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีผู้นั่งมาด้วยอีกสองคน คือนางสาวณัฐมน สาลิกาอายุ ยี่สิบเก้า ปี และเด็กชายมณฑลอายุ สิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ใกล้กันพบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้า สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ สองเก้าเจ็ดห้า เพชรบุรี มีสภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน ภายในรถพบผู้บาดเจ็บสามราย เป็นเด็กสองรายและผู้ใหญ่หนึ่งราย บริเวณที่นั่งด้านซ้ายเป็นหญิงหนึ่งราย ส่วนผู้ขับขี่คือ มิสเตอร์ทาซินโกโก อายุ สามสิบ ปีสัญชาติเมียนมา ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ในซากรถ เจ้าหน้าที่มูลนิธิต้องนำเครื่องตัดถ่างมาช่วยตัดถ่าง และนำผู้บาดเจ็บออกมาส่งโรงพยาบาลราชบุรี จากการสอบถามนายทักษิณเสาธงอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นผู้ขับขี่รถปิกอัพ ก็บอกว่าตนขับรถมาจากตัวเมืองราชบุรี มุ่งหน้ากลับบ้านที่บริเวณสี่แยกห้วยชินศรี ส่วนรถเก๋งนั้นมาจากสี่แยกห้วยชินศรีจะเข้าตัวเมือง ซึ่งตนเห็นว่ารถเก๋งคันนั้นเหมือนจะหักหลบอะไรสักอย่างบริเวณสะพานข้ามคลอง จากนั้นก็เสียหลัก พุ่งเข้ามาชนประสานงากับรถของตนเองอย่างจัง จนทำให้รถของตนเองนั้นด้านหลังท้าย ตกลงไปข้างทาง ส่วนรถเก๋งก็ขวางเต็มถนนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้อีกครั้ง เพื่อดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายต่อไป สายชนข่าวภาพจังหวัดราชบุรี พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน หกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละ หกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หกสี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม